วันนี้เราก็มาดื่มกาแฟกันนะคะ ก็เราก็มีนี่เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นขนมเปี๊ยะไส้ไข่เค็มนะคะ ก็สวยนะคะ เหลืออยู่สองลูก ก็ นี่ก็เป็นข้าวต้มแกวนะคะ นี่คือหน้าตาของเขาก็คือ หรือที่เรียกว่าข้าวต้มหมู หรือเรียกว่าข้าวต้มญวนนะคะ เราก็แกะออกแบบนี้นะคะ ทุกคนคะ เพราะว่าเขาจะห่อใส่ใบตองหนา เพราะว่าเขาจะต้องนำไปต้มนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำเข้า เขาก็เลยต้องใช้ใบตองหลายๆชั้นนะคะ ก็แบบนี้เลยนะคะ ที่แกะก็ข้างในนี่ก็จะมีถั่วเหลืองผสมกับเนื้อหมูบดนะคะ มีพริกไทยด้วยที่เขาใส่นะคะ ก็จะเป็นข้าวเหนียวนะคะที่ทำ นี่ค่ะ มีทั้งถั่วเหลือง ถั่วเหลืองป่นใส่กับ อร่อยนะคะ นี่ใส่ตรงกลางนะคะ ถั่วเหลืองป่นใส่กับหมูสับ แล้วก็มีหลายอย่างนะคะเนาะ เครื่องของเขา แต่เราไม่ได้ทำเองนะคะ เราซื้อมานะคะ ก็ทานกับกาแฟนะคะ นี่อร่อยจ้า ก็ช่วงนี้ลมหนาวมานะคะ ลมหนาวมาก็มีความหนาวเย็นลง ก็ดื่มน้ำอุ่นนะคะ ดื่มน้ำอุ่นหรือน้ำร้อน ดูแลสุขภาพแล้วก็ทานของที่สดสะอาด ก็นี่เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นขนมเปี๊ยะไส้ไข่เค็มของเรานะคะ สวยนะคะทุกคนคะ สวยแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ นี่เขาทำ เขาขึ้นรูปได้สวยมากๆเลยนะคะ ลูกพอดีเลยนะคะ ขึ้นรูปได้สวยแล้วก็แต่งหน้าสวย แป้งของเขาก็ปั้นออกมาแล้ว ขึ้นรูปแล้วรู้สึกว่าจะเนียนสวยนะคะ ส่วนเนื้อข้างในก็จะเป็นไส้ไข่เค็มนะคะทุกคนคะ ไส้เยอะเลยนะคะ ฉ่ำๆเลย ดูของเขานะคะ เต็มคำนะคะ อร่อยมากๆค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ก็ทานของที่มีประโยชน์สักนิดหนึ่ง เพื่อดูแลสุขภาพของเรานะคะเนาะ ช่วงนี้ก็อากาศเย็นลง หนาวลง ก็ดูไส้ขนมนะคะ อร่อยค่ะทุกคนค่ะ ก็มาทานด้วยกันนะคะ ขนมเขาทำไส้สวย สีสันสวยงามมากๆเลย แล้วก็มีกระดาษรองด้วยนะคะ สวยงามนะคะ ขึ้นรูปทำดอกสวยๆเลย น่าทานนะคะ ลูกสวยด้วย มาทานด้วยกันนะคะ